สวัสดีค่ะ ช่วง Talk About วันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่KidZania ค่ะ อยู่ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่ที่สำหรับจัดหางานสำหรับเด็กเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยรายการของเราเคยมานำเสนอข่าวการเปิดตัวที่นี่ไปแล้วเนี่ยนะคะ ว่าเพิ่งเปิดไปเมื่อประมาณปลายๆเดือนมีนาที่ผ่านมานี่เอง แต่ว่าวันนี้ค่ะจะพาเขาไปดูข้างในเลยว่าข้างในเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง แต่ว่ากิจกรรมหลาย ๆ อย่างเนี่ยเขาทำมาให้เด็กเล่นค่ะ แจมเล่นไม่ได้นะวันนี้ก็เลยมีผู้ช่วยมาน้องนิชา
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาพี่แจมมาทัวร์ที่KidZaniaเองนะคะ งั้นเราไปดูเลยดีกว่าว่าหนูจะไปทำอะไรบ้าง
ไปเลยไหมตอนนี้นิชาอยากรู้ยังคะว่าหนูอยากทำงานอะไร
หนูไม่รู้เลยว่าหนูอยากทำงานอะไรอ่ะ
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จำจะพาไปที่ Information Center เผื่อว่าจะมีใครบอกหนูได้ว่าหนูเนี่ยต้องทำงานอะไรดีไหม
พี่ค่ะ
ไปเลย
Hi
ค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Job Information นะครับ ผมมายองนะครับ เป็นผู้ดูแลสำนักงานแห่งนี้นะครับ ซึ่งเราจะจัดหางานให้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายแห่งเมืองคิสเนียเลยนะครับ แต่เรามาแนะอ่านทักทายแบบชาวคิสเนียกันก่อนเลย เดี๋ยวยกสองนิ้วแบบนี้นะครับอ่าเราไว้ที่หน้าอกด้านซ้ายและกล่าวคำว่า Hi นะครับหนึ่งสองสาม
ค่ะ
Hi แปลว่าสวัสดีของชาวเมืองคิสเนียนะครับอ่าเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยครับ ครับสำหรับตรงนี้นะครับก็คือแบบสอบถามของเรานะครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆที่เราได้มานะครับ จะนำไปสรุปตอนท้ายนะครับ ว่าเราสามารถทำงานที่ไหนที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับ เดี๋ยวคุณผู้หญิงกดสตาร์ทเลยครับ
เอาเลยค่ะคุณผู้หญิง สตาร์ท ไป
อ่าตรงนี้คุณชอบเล่นกิจกรรมประเภทใดยามว่างนะครับเดี๋ยวสามารถเลือกได้เลยตามใจเราชอบเลยนะครับชอบอะไรครับชอบศิลปะนะครับ เดี๋ยวกดยืนยันด้วยครับ ครับต่อไปข้อใดต่อไปนี้ที่คุณผู้ผู้หญิงนะครับ มีความสนใจมากที่สุดนะครับ วิชาอะไรบ้างศิลปะอ่ะเดี๋ยวกดยืนยันเลยครับ
มุ่งมั่นกับการเรียนศิลปะ
สถานที่ใดนะครับ ที่คุณผู้หญิงชอบมากที่สุด ครับผมสำหรับงานที่เหมาะสมนะครับเนี่ยก็จะขึ้นมาด้านหน้าเลยนะครับสี่งานด้วยกันก็คือนะครับการเป็นศิลปินนะครับการเป็นนักออกแบบนะครับนักมายากลและนายแบบและนางแบบนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีอ่าตัวชาร์ตด้านหน้านะครับ สถานประกอบการต่างๆนะครับจะมีตัวชาร์ตแบบนี้ขึ้นมาให้เลยถ้าไปตามสถานประกอบการต่างๆนะครับจะเห็นตัวนี้เลยนะครับตอนแรกเนี่ยจะเป็นการรับจำนวนกี่ท่านนะครับในการเข้ากิจกรรมในหนึ่งครั้ง
อืม ค่ะ
นะครับต่อไปการใช้เวลากี่นาทีในต่อกิจกรรมหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็อายุเท่าไหร่นะครับและตรงนี้ถ้าเป็นบวกหรือถ้าเป็นลบนะครับตรงนี้ถ้าเป็นลบจะเสียเงินนะครับในการใช้บริการส่วนมากแล้วจะเป็นร้านอาหารมากกว่านะครับจะได้อาหารไปรับประทานด้วย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นบวกนะครับก็จะได้เงินในการทำงานในครั้งนั้นนะครับแต่แนะนำนะครับอยากให้ทำงานเยอะๆสะสมเงินนะครับแล้วก็สามารถฝากเงินที่ธนาคาร ซี เอ็ม บี ไทยนะครับเพื่อใช้จ่ายในเมืองคิดสเนียได้ด้วยและสามารถใช้ได้ทั่วโลกด้วยครับที่มีคิดสเนีย
อ๋อ อ๋อคิดเสน่ห์มีทั่วโลกเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับมีสิบสองที่แล้วครับทั่วโลกเลย
แล้วเราสกุลเงินเดียวกันใช่ไหมคะ
สกุลเงินเดียวกันครับเป็นคิดสเนียเหมือนกัน
งั้นอย่างนี้นิชามา มามาอยู่ที่คิดเสน่ห์ที่นี่แล้วก็ทำงานที่นี่ได้เงินจากที่นี่ก็เอาไปใช้ที่ต่างประเทศได้เหมือนกัน
ใช่แล้วครับเพื่อนบ้านของเราอย่างเช่นมาเลเซียก็มีครับตอนนี้อยู่กัวลาลัมเปอร์เลย
โอเค งั้นเอามาที่ตอนนี้ก่อน ตอนนี้เนี่ยน้องนิชาเหมาะกับที่จะทำงานศิลปเป็นศิลปิน เป็นนักออกแบบนักมายากลนายแบบหรือว่านางแบบใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ขั้นตอนต่อไปต้องทำยังไงต่อคะ
อ่ะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวคุณผู้หญิงเปิด map เลยครับตัวนี้ตัว map นะครับอ่า
อ่า
ตรงนี้นะครับจะเป็นแผนที่เมืองของเรานะครับตรงด้านหน้าที่เป็นโซนอ่า ชั้นล่างปกตินะครับส่วนด้านหลังนี้จะเป็นโซนด้านบนส่วนด้านหน้านะครับตอนนี้เราอยู่ที่
ค่ะ อืม
Job Information นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับส่วน Job Information
อืม
นะครับเราสามารถเดินตรงไปด้านล่างนะครับ
ค่ะ
ถ้าเดินตรงไปนะครับเลี้ยวซ้ายนิดนึงจะเจอ ซี เอ็ม บี Thai Bank นะครับและจะเดินตรงไปนิดนึงจะเจอ
ค่ะ
Theater
อื
Theater นะครับจะสอนการแสดงแล้วก็จะสอนเป็นศิลปินได้ด้วย
ม
และด้านข้างนะครับจะมีนางแบบนะครับสามารถเดินแบบได้ที่นั่นอ่าสอนการเป็นนางแบบสอนการ
อ๋อ
acting นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้านบนนะครับจะมีทีวีสตูดิโอนะครับอ่าให้คุณผู้หญิงสามารถเป็นนักข่าวนะครับเป็นผู้สื่อข่าวได้เองด้วย
โอ้ อุ้ย
นะครับและตรงนี้ได้ค่าตอบแทนด้วย
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไปดีกันเลยไหมคะ เรียกว่าอะไรนะคะ
ค่ะ
theater ใช่ไหมคะ
ตรงนี้เป็น theater นะครับตรงนี้เรียกว่าลาน
โอเค
City Clock นะครับ
โอเค
ใช
งั้นเดี๋ยวเราไป
่
theater กันเลยเนาะ ไปค่ะ
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวต้องอ่าอำลาแบบคริสเนียนะครับ
ทำยังไงจำได้ป่ะ
อ่า เดี๋ยวกำมือนะครับอ่าเราไว้ที่หน้าอกด้านซ้ายเช่นเดิม แล้วผลักออกไปแบบนี้นะครับ แล้วกล่าวคำว่า see you นะ see
See you.
you bye ครับ
ขอบคุณค่ะ มาแล้ว ที่KidZaniaที่นี่เนี่ยนะคะ ไม่ว่าทุกกิจกรรมเนี่ยนะเขาจะไม่ได้ให้ผู้ปกครองเข้าไปทุกกิจกรรมค่ะ เพราะว่าบางอุปกรณ์เนี่ยนะคะเขาทำมาเพื่อที่จะให้น้องๆใช้ให้เด็กๆใช้เลยค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะเป็นการให้เด็กๆเนี่ยเข้าไปแล้วก็ได้ใช้ความคิดได้ใช้จินตนาการของตัวเองให้ได้เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นบางจุดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองก็จะเป็นจะต้องรอข้างนอกค่ะ ตอนนี้เนี่ยจำส่งนิชาเนี่ยนะเข้าไป acting class เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่านิชาเนี่ยเรียนอะไรบ้าง แล้วพอเดี๋ยว acting บนเวทีจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราต้องรอดูกันค่ะ
เพราะเธอ เพราะเธอไม่มีขา เธอมีแต่ครีบนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า
Lady, lady, why you feeling bending? Your eyes look like those girls. You saved my life.
พวกเราช่วยสร้างบรรยากาศหน่อยเร็ว
I love you. Why you cannot talk?
I love you too.
You can. Oh, you can't talk.
I can speak now. One, two, three.
C O.
เป็นไงบ้างนิชาไปทำอะไรมาบ้างคะ
หนูไปเป็นคุณหมอ
หมอ
ไป เป็นนักแสดง
นักแสดง แล้วเมื่อกี้
แล้วก็เป็นผู้สื่อข่าว
เป็นผู้สื่อข่าวด้วย ชอบอันไหนมากที่สุดเลยสามอันเนี้ย
หนูชอบเป็นผู้สื่อข่าว
ทำไมอะคะ
เพราะว่า หนูได้ไปถ่ายรูปแล้วก็เขียนอะไรต่างๆเยอะแยะเลย
เมื่อกี้หนูไปถ่ายรูปอะไรมาตอนที่เป็นผู้สื่อข่าว
ไปถ่ายรูปที่ซ่อมรถ
อ่าแล้วเขียนข่าวออกมาว่าไงบ้าง
หนูเขียนข่าวว่า บีพีเปิดให้บริการแล้ววันนี้
อ๋อ บอกว่าเออมีที่เขาเปิดให้บริการซ่อมรถแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราบอกว่าถ้าครั้งต่อไปเนี่ยให้นิชากลับมาเล่นอีกเอาไหม
เอาค่ะ
สนุกมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าตอนนี้เดี๋ยวพี่จำกลับแล้วปล่อยนิชาไว้อยู่นี่ก็เล่นได้ใช่ไหม อยู่ได้
ใช่ค่ะ
สบายใจว่ะ โอเคอ่ะงั้นให้นิชาเนี่ยชวนเพื่อนๆทางบ้านหน่อยเพราะว่ามีใครเนี่ยอยากจะมาเล่นที่นี่แบบนิชาบ้างบอกเพื่อนๆไงสนุกเปล่าอะไรเงี้ยถ้าสนุกก็ให้มาเล่นแบบนิชาบ้างไหม
สนุก
อ๋ออันนี้แหละค่ะ
อยากให้มาเล่นด้วย
สนุกอะให้มาเล่นด้วย เอาง่ายๆเลยคุณผู้ชมว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ที่เด็กๆเข้ามาแล้วเขาได้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเลยค่ะ ข้อดีอีกส่วนหนึ่งของที่นี่เลยเนี่ยนะคะ การที่เขากันไม่ให้ผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าไปทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆนั่นแหละค่ะ ให้เด็กๆเขาเข้าไปตามลำพังใช้อุปกรณ์ของเขาเพียงลำพังแล้วก็ค้นหาตัวของตัวเองค่ะ ตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ คนเขามีปัญหาว่าโตมาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรดีเนี่ยค่ะ ลองมาค้นหาตัวเองกันตั้งแต่เด็ก ๆ แบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ยังไงวันนี้เนี่ยหมดเวลาของช่วง Talk About แล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าพบกับ Clip of the Day ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยน้องนิชากับแจมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเร็ว
<laughs>